เพียงนี้นะครับ กดติดตามกันครับก็ช่วย support ผมเยอะๆนะครับ ฝากกันติดตามให้ถึงห้าล้าน sub นะครับ ครับถ้าถึงห้าล้านครับแล้วก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์ support ผมเยอะๆกว่านี้ถึงห้าล้าน sub นะครับ สักกี่ปี ก็พี่ก็ได้ มันคือที่หัวใจ เอาหัวใจไปกับคำขอร้อง ตั้งนานก็คือฉันเพื่อคู่ครอง รักเธอรักที่คือไร้คอ รักในของ ของฉัน คำครับ สักกี่ปีก็ รอนี้ก็ได้ ก็มาแล้วอยากอยากมา ก็ ไป ก็คือสงสาร ไปเห็นใจ ใจที่ใหญ่ ต่อกัน รักครับที่เธอไม่ แม่ มา ที รักเกินใจ สุดหัวใจ หัวใจ ตาน้องข้างใน ใจจะหาทุกที รักเกินใจ สุดหัวใจ น้องข้างปี จะฟังให้ดี รัก แต่ผู้เดียว กี่ปีก็ให้กับลม รักรักมันสิ้นลม มาให้เธอตรง ใจแค่ เดียว ใจ ใจ ในแรงเดียว รักที่ใจนิดเดียว รักคนเดียวน้องต้อง รอ ขอบคุณครับฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ support ผมเยอะๆนะครับผมอยากดังกว่าคนอื่นเขานะครับ รักเธอใจ สุดหัวใจ หัวใจ หลับตาน้องข้างใด ใจที่ฉันจะหาทุกที รักเธอใจ สุดหัวใจ สองข้างปี รักใจให้ดี ให้เธอผู้ เดียว จะสักกี่ปี ก็พี่ก็สดลม เธอเธอรักให้ชื่นชม เธอแค่ให้นมเธอ เดียว ตั้งใจ ใจใจ ใจแลเดียว รักพี่ให้ไปนิดเดียว รักคนเดียว